โอเค มาเกมเดิมเพิ่มเติมเกมเทพเจ้าต่อเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเทพเจ้าต่อเลยนะครับผมก็อาจจะมีกระตุกต้องขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้ก็เป็น EP แรกครับแต่ว่าผมจะเล่นแค่ EP เดียวแหละหรือถ้าเกิดว่าได้ไลค์เยอะก็จะเล่นต่อที่2นะแต่ว่าตอนนี้ผมขอไปฆ่าบอสก่อนดีกว่านะผมเพราะผมโดนสั่งมาแล้ว กากโถเอ้ยตัวแค่นี้มาสู้ผมได้ไงผมนี่สายย่อเชียว ผมมาทำเป็นสู้นู่นสู้นี่โถเอ้ยมาเถอะเดี๋ยวตีให้ตายเลย โอ้ยมันถึงก็เจอบอสเลยวะ นี่ผมท้ากาแกนทัวร์ <laughs> หมดยังวะ ท่านี้ต่อเลยดีกว่ามา มาเฮ้ยใจเย็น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  นี่ผมเล่นเองดีกว่ามาไม่ได้อัตโนมัติไง จะใช้แม่งท่าเปลืองเลยฮะเอ้ย กาแกนทัวร์พอนิเชอร์โอ้แม่งท่าโคตรเท่ เฮ้ย ไปเลยหำเอ้ย หำน้อยหำน้อย อะไรวะบอสออกโคตรไว โหมาเหอะบอสไม่กลัว แม่งเอ้ยรถแม่งก็ขับจังเลยกาแกนทัวร์พอนิเชอร์ไอ้เหี้ยแม่งชื่อเทชิบหาย โอ้ยอย่ามายุ่งกับกูโหแม่งมีหลอด5หลอดเลยเหรอ ท่าเดิมเพิ่มเติมท่าเดิมโอ้ โหเกือบ เย้ยนี่แม่งโหท่าแม่งตายแม่งก็เวล8เลยเหรอแบบนี้แม่งท่าโดนปลดล็อกก็ดิ เออโอ้ยหลบหลบหลบ กาแกนทัวร์พอนิเชอร์โอ้โหแม่งเอาชื่อจากไหนเนี่ย ใส่การ์ตูนเยอะ โอ้ ท่าเดิมต่อ โอ้ยหลบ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 โอ้ยทันเว้ยกาแกนทัวร์ กาแกนทัวร์โอ้โหครับผมกาแกนทัวร์ปิดฉากไอหมีบ้านี่ได้ครับ เวล8เนี่ยวะ อันนี้เนี่ย โอ้ไม่เป็นไรได้อยู่วะ
เป็นไม่ได้เหรอ
ไม่แดก มาไม่มีตังค์อะดิ
80 บาทสองซองอ่ะ
82 80
สองซองอ่ะ
ก็82ก็40อะดิ โอ้ยแหลกชิบหายเลยโอเคไปต่อเลย
ไปหน้าร้านแล้วกินชิ้นไป
โอ้อาคีแป๊บนึงเดี๋ยวตามไป
ทำไม เกมนี้กินไอ้เหี้ยกูเพิ่งลบไป กินเครื่องที่บ้านเครื่องจะเริ่มมีปัญหามีปัญหา
อย่าบ่นมากเดี๋ยวแนวกูโดน บิน
It was I who created the equipment with the power for transformation.
โหนัก
Let's try our luck at the Mystic Chest again.
บังคับให้ซื้อไอ้ห่ามเอ้ย กูไม่อยากได้หรอก เสียตังค์กันดิ มา โอเค ไปต่อครับ มาเดินไปเลยเดินไปเลยมันจะพาไปเองนะผมถ้าเกิดแล้วก็ บ่น
The power of the darkness is growing stronger.
มึงมาเป็นตัวให้กูดีกว่าไหม ไม่ต้องบ่นหรอก
You need to become more powerful as soon as possible.
ไป 80% ดิ เกมนี้ไม่แหลกนะครับผมแต่ว่าผมไม่นี่ไงมันเลยแหลกอะไรวะถ่ายไปไงมันเลยแหลกผมเล่นลื่นมากเกมนี้ ป่ะต่อเลยเย่เย่เย่พี่เสียแอคชั่นไม่ได้เล่นนะผม ใครถามพี่เสียแอคชั่นไม่เล่นนะผมไม่เล่น พี่เสียใช้ผมไม่เล่นนะเพราะว่ามัน คือเคยเล่นแต่ว่าตอนนี้ขอบอกขอว่าขอเลิกดีกว่าไม่เอาขี้เกียจแล้ว คือแพ้แล้วหัวร้อนครับ คือมันไม่ได้มีอะไรหรอกแพ้แล้วหัวร้อนไง
The demons are getting stronger.
ฆ่าปีศาจฆ่าปีศาจเออมึง เกะกะกูอ่ะ
While under rapid fire, your skill cooldowns are shortened, so you can keep slaying demons.
โอ้ยมึงแม่งเกะกะกูอ่ะ กาแกนทัว มันเกะกะผมมาดิ หมดยังวะยังไม่หมดอีก กาแกนทัว Punisher ไม่มี Draconic Punisher เหรอ เดี๋ยวมันจะ lag นิดนึงนะครับขอโทษด้วยมันไม่รู้ว่ามันคือถ่ายไปเล่นไปมัน lag ครับ เหลือใครกูวะ ไอ้เฮียเนี่ยแม่งมาเดสัตว์มาเดมาเด เอ้ยกากันทั่วทีเดียวจอด มือขี้หมาต่อเลยทางไหน กากันทัว Punisher กากันทัวแรงนะถ้าเกิดโดนทีนี่ตายเลย โอ้ต้องอัพแรงกว่านี้อัพแรงกว่านี้โหดกว่านี้เยอะเลยครับ โอเคบอสมาแล้วเดี๋ยวจบสงครามนี่พอเลยกันนะเดี๋ยวฆ่าบอสได้จบเลยกันนะ นี่น่าเหมือนจะเป็นเกมไทยนะครับผมว่ามีภาษาไทยเยอะมาก กากันทัว Punisher เก็บลูกน้องก่อน อ๋อมีท่าไม่ตายมาแล้วครับผมมาใช้เลยแล้วกัน โอ้มี4หลอดเอ้ยลบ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  กากันทัว Punisher โอ้โหแม่ง เออ เอาดิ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  มองตัว ท่ามือหมาต่อโอ้ยโอ้ยโดนไหมเนี่ยโดนไหม โอ้ยโดนโดนโดน กากันทัว Punisher Gargantua ทอ วันนี้กูกากันทัวทั้งวันนะโอ้ยต้องมีแข่งเวลาแข่งเวลารับรับรับ นี่กากันทัว มีคนบอกมา มาปิดฉากการทัวเลยกากันทัว Punisher โอ้โหแม่งสุดยอดเลยกูแม่งเท่ชิบหายถ้าไม่ตายตอนจบเลยแต่มันยังไม่ใช่ท่าไม่ตายโหดนะ ถ้าเกิดมันแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าถ่ายไปไปแม่งแหลกมากโอเคนะเดี๋ยวสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมถ้าเกิดอยากให้มี EP 2ก็อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้แล้วก็ถ้าเกิดชอบมากๆก็กด sub นะครับผมถ้าเกิดชอบโคตรๆเลยก็กด ลูกกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของผมแต่คลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม